เคลื่อนไหวแล้ว อ๊อฟ ศุภณัฐตอบคำถามชาวเน็ตหลังถูกโยงปมนักร้องโลกสี่ใบ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ และกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกโซเชียล สำหรับประเด็นที่มีสาวปริศนาออกมาแฉกับสื่อดังว่าถูกนักร้องดังทำท้องป่อง แต่บอกปัดให้ไปยุติการตั้งครรภ์ พร้อมกับบอกเลิกทันทีหลังฝ่ายหญิงทำแท้งได้สามวัน ซึ่งด้านชาวเน็ตก็แห่โยงไปยังนักร้องหนุ่มอย่างอ๊อฟ ศุภณัฐต่อมาสาวปริศนาได้ไปออกรายการโหนกระแส โดยใช้นามสมมุติว่านางฟ้า และก็เผยกับพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัยว่า ตั้งครรภ์เกือบสองเดือน ได้ไปบอกพี่เขา แต่กลับกลายเป็นคนละคน บอกว่ายังไม่พร้อม ไม่ได้รักเราแล้ว และก็เอาเรื่องของการเงินเป็นข้ออ้าง เขาบอกว่ากลัวเสียชื่อเสียง กลัวงานในวงการเป็นศูนย์ บ้านกำลังจะโดนยึด หนี้สินเยอะ และบอกให้เรายุติการตั้งครรภ์แต่ทว่าล่าสุดค่ะ อ๊อฟ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอโปรโมทรายการ ซึ่งงานนี้ทางด้านแฟนคลับคนหนึ่ง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าว และก็ถามถึงประเด็นนักร้องโลกสี่ใบว่า ทำอะไรกันเหรอจ๊ะพี่อ๊อฟ ถึงกับต้องร้องขอชีวิตเลย โอเคจ้ะ เดี๋ยวน้องจะติดตามดู เมื่อสัปดาห์ก่อนน้องนอนไม่หลับเลยค่ะ เพราะว่าน้องสงสารพี่อ๊อฟ แล้วก็เป็นห่วงพี่อ๊อฟมากเลยค่ะ ที่พี่อ๊อฟถูกโยงว่าเป็นนักร้องสี่ใบ ด้านอ๊อฟก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า พี่สบายดีครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่อย่างไร ก็คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันอีกทีค่ะ